ข้อ 12 กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมกขคง มีจุดจอยู่บนส่วนของเส้นตรงกงดังรูป ถ้ารูปสี่เหลี่ยมกขคจเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสามเหลี่ยมจคงเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วข้อใดไม่ถูกต้อง ทีนี้เรามาลองลากขอบเขตของรูปสี่เหลี่ยมของเขาก่อนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมกขคจก็กขคจ ก็ตามจุดนี้นะคะ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมจคงก็จคงก็คือรูปนี้นะคะ ข้อใดไม่ถูกต้อง ตัวเลือกแรก มุมกชขเป็นมุมแหลม มาดูมุมกชขกชข มุมนี้ ซึ่งมุมนี้เนี่ย ไม่ใช่มุมแหลมนะคะ เป็นมุมฉาก เพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมกขคจ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ย เส้นทแยงมุมมันจะตัดกันเป็นมุมฉาก ซึ่งไอ้มุมกชขมุมนี้เป็นมุมที่มันเหมือนตัดกันพอดีที่เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นตัวเลือกข้อที่ 1 จึงเป็นตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นตัวเลือกที่เราต้องการนั่นเอง เพราะเขาให้เรากาข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ เราต้องเลือกลงไปนะคะ ส่วนข้ออื่นๆก็คือเป็นข้อที่ ยังไงก็คือเป็นข้อที่ถูกต้องเราไม่ต้องเลือกนะคะ เพราะเขาให้เราเลือกข้อที่ไม่ถูกนั่นเอง